นี่ก็คือวัตถุดิบที่เราเตรียมไว้นะครับเป็นฟักทอง พริกมีลูกโดดนะครับมีลูกโดด แล้วก็อันนี้หมูครับ หมูใช้สันคอครับสันคอมันจะนุ่มๆหน่อยเนื้อหมูนะครับ เดี๋ยวเราไป ดูตอนวิธีการทำกันเลย เราก็เอาหมูลงไปผัดกับพริกแกงก่อน เอาหมูลงไปผัดก่อนนะครับ มาผัดหมูกับพริกแกงให้หอมๆก็ พอหมูสะดุ้งไฟก็เดี๋ยวเอาฟักทองใส่ลงไปพร้อมๆกันเลยเพราะฟักทองจะ สุกช้าหน่อยแต่นี่ฟักทองไม่ได้เป็นฟักทองแก่มากเท่าไหร่นะครับ ได้ฟักทอง กึ่งอ่อนกึ่งนี้นะมันไม่ถึงกับแก่มากแต่ก็โอเคนะ ประมาณว่า แต่ก็เหลืองอยู่นะครับ เนี่ย หั่นชิ้นพอดีคำนะ ฟักทองหนึ่งลูกนะครับเนี่ยฟักทองหนึ่งลูก
Wow.
เราก็เติมน้ำลงไปหน่อย พอหมูเริ่มสะดุ้งไฟแล้วก็เอาฟักทองใส่ลงไปเลย นี่เลย เขาจะได้ สุกไปพร้อมๆกัน แล้วเราก็เติมน้ำแล้วปิดฝาไว้สักครู่ ความหอมของพริกแกงก็จะเริ่มมีกลิ่นขึ้นมานะครับตอนนี้ เดี๋ยวส่วนใบโหระพาเนี่ยเรากับลูกโดดเนี่ยเราใส่ทีหลัง ใส่ตอนแกงใกล้จะสุก ก็จะเพิ่มความหอมของกลิ่นโหระพาเข้าไป ก็เป็น ไลฟ์สไตล์ของ แกงฟักทองนะครับแกงเผ็ดฟักทอง ใส่หมูครับแล้วแต่เราจะใส่หมูใส่ไก่ใส่ได้หมดครับนี่คือน้ำ1 ขวดนะครับ เติมลงไป เดี๋ยวเราปิดฝาไว้สักครู่หนึ่ง ให้เขาเดือดได้ที่ก่อนครับ น่าจะเดือดเป็นที่เรียบร้อยนี่ครับเดือดแล้วครับ เราก็เปิดฝาออกนะฮะ เกือบสุกเกือบสุก เดี๋ยวเราใส่เครื่องปรุงลงไปเลย ก็สวัสดียามเช้านะครับท่านผู้ชมสวัสดียามเช้านี่ยังเพิ่งตื่นมายังไม่อาบน้ำอาบอะไรครับก็ ลุกมา <coughs> ทำกับข้าวนะฮะแต่เช้าเลยยังไม่เปลี่ยนชุดเลย ตื่นมาแต่6 โมงครับ ทำกับข้าว นี่เราก็ใส่ผงนัวลงไปหน่อย ผงนัวหรือผงชูรสนั่นแหละผงปรุงรสนั่นแหละ ไม่ต้องใส่เยอะ พอประมาณ เวลาผมทำอะไรผมไม่ชอบใส่เยอะฮะ ใส่น้ำปลาลงไป กะเอานะครับอากะเอา เค็มมากก็ไม่ดีนะครับ น้ำมันหอย ใส่เพื่อเพิ่มความนัวหน่อยหนึ่งไม่ได้ใส่เยอะนะ ซอสปรุงรส แม็กกี้ เพิ่มความหอมหวาน เราก็ปรุง ตามใจชอบเลยให้มันออกมารสชาติ หอมหวาน รับประทานง่าย นี่ก็คือความไลฟ์สไตล์ของหนุ่ยครับหนุ่ยไลฟ์สไตล์ก็จะมีอะไรที่แบบว่าหลากหลายและรังสรรค์ วัตถุดิบต่างมารวมกันในแกงฟักทอง เขาเรียกว่าแกงเผ็ดฟักทอง ไม่ใช่แกงกะทินะครับแกงเผ็ดนะฮะ แกงเผ็ดฟักทองใส่ หมูนะครับ ดูสิครับนี่ครับ เดือดควันกบเลย ความอร่อยนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ สุดยอดเลย ฟักทองเนี่ยเอกลักษณ์ของฟักทองหรือความไลฟ์สไตล์ของฟักทองเนี่ยเขาจะมีความหอมหวาน ออกมาในตัว เวลาเราปรุงก็ให้มันได้ที่คงที่ก็คือ ความเค็มความอะไรเนี่ยอย่าไปเติมเยอะเกินไป หอมมากเลยหอมพริกกลิ่นพริกแกง ปิดฝาไว้แป๊บนะ ยังไงก็ฝากเข้ามา ติดตามรับชมด้วยนะครับ หนุ่ยไลฟ์สไตล์ Channel นะครับ เป็น บางครั้งก็อาจจะ มีความหลากหลายหรือไลฟ์สไตล์ของแต่ละ ควันไม่เหมือนกันนะฮะ ก็ วันนี้ก็พามาทำกับข้าวแต่เช้าเลยนานได้เข้าครัวตอนเช้านะครับบางทีก็ ไม่ค่อยว่างได้ทำคลิปทำอะไรก็ขอโทษขออภัยท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมด้วยนะครับผม นี่อันนี้คือพริกแกงนี่ถุงละ100นะสั่งมาจาก จังหวัดตากที่เคยพูดให้ฟัง เนี่ยผมสั่งมาเมื่อตอนสงกรานต์อร่อยอย่างนี้เลยชื่อชาวบ้านเขาทำนะฮะชาวบ้านเขาทำแล้วมันจะมีความหอมของใบมะกรูด ผิวมะกรูดไม่ใช่ใบมะกรูดแล้วก็ เครื่องเทศต่างๆที่เขาทำลงไปเนี่ยเขาก็ตำมันจะไม่เหมือนที่ตลาดนะฮะ จะมีความหอมความ ไลฟ์สไตล์ของเขาในนี้เลย พริกแกงเขาจะแห้งมาก ทำอะไรกินก็อร่อยครับพริกแกง ที่ชาวบ้านเขาทำได้รสชาติในการกิน เดี๋ยวเรารอให้ฟักทองเขาเดือด สักครู่หนึ่ง เดี๋ยวเราค่อยใส่ ใบโหระพาลงไป นี่ฟักทองก็เริ่มเดือดแล้ว เนี่ยเขาสุกไวมากเลยครับสุกไว ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะใส่ใบโหระพาและลูกโดดเนี่ยที่เตรียมไว้เนี่ย ลงไปเลยเพิ่มความหอม เอกลักษณ์เลยนะแกงฟักทองเนี่ยเอกลักษณ์เขาเลยถ้าขาดโหระพาไม่ได้ครับแล้วก็ลูกโดดเนี่ย เราใส่ลงไปเลย จะเพิ่มความหอม กลิ่นหอมของใบโหระพา ควบคู่กับ มะกรูดผิวมะกรูดที่เขาตำลงไปในพริกแกงเนี่ยจะเข้ากันด้วยดีเลย จะเป็นแกงใส่ไก่ใส่หมูนี่ได้หมดนะครับไม่จำเป็นต้อง เราจะใส่นู่นใส่นี่แล้วแต่คนชอบนะฮะ ลองชิมหน่อย อร่อยครับ ยกนิ้วเลยยกนิ้ว เบาไฟนิดนึง โอเคเดี๋ยวเราไปดูตอน ทำเสร็จแล้วกินกันเลยครับ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆเลย เป็นไง ดูเนื้อฟักทองเลย ก็มีความมันความหอม ภายในตัว นี่ครับผมใส่ลูกโดดไปเยอะเลยเคี้ยวเดินเจอเนี่ยแบบ มีสะดุ้ง ดูครับเดือดครับ หอมครับหอมกลิ่นเครื่องเทศ แกงฟักทองเราก็จะตักราดข้าวมาอย่างนี้เลยครับดูครับ เนื้อฟักทองก็จะเหลืองมากเลย กินกับต้มเลือดหมูครับต้มเลือดหมู อันนี้สั่งมา กินกันเลยครับ สวัสดีครับสวัสดี FC สวัสดีผู้ติดตามรับชมครับ วันนี้มากินข้าวครับแกงฟักทองครับแล้วก็ต้มเลือดหมูนะ ผมก็จะราดข้าวอย่างนี้เลยนะไม่ตักใส่ถ้วยใส่แล้วละ อร่อย หอมมาก หอมพริกแกง เข้ากันอะไรกับต้มเลือดหมู อร่อยลงตัวเป๊ะ ต้มเลือดหมู ร้อนๆกินเข้ากันเลย กินเป็นน้ำซุปเลย กินกับแกง เอกลักษณ์ความไร้สไตล์ของแกงฟักทองเนี่ย เวลาเรากินไป คือเขาจะหอม กลิ่นพริกแกงนะฮะกลิ่นพริกแกงเขาจะหอมผิวมะกรูดแล้วก็จะมีพริกขี้หนูที่ผมใส่ลูกโดดอ่ะ พอใส่ลงไปแล้วเนี่ยมัน เราเคี้ยวโดนมันก็จะมีความเผ็ดหอมๆพริกขี้หนู เข้ากันดีแก้เลี่ยน อร่อยมากเลย ลองไปทำดูนะครับแกงฟักทองครับ แกงเผ็ด เจอไปหนึ่งหน่วย โหอื้อเหมือนกัน รสน้ำซุปร้อนๆหน่อย โอ้ยเผ็ดร้อน อร่อยมากเลยครับ ใครอยู่ก็มากินด้วยกันนะครับเพื่อนๆผู้ติดตามรับชมทั้งหลาย <coughs> ได้รสชาติจริงๆ ต้มเลือดหมูนี่ของโปรดเลยนะ ชอบกิน มันขึ้นอยู่ที่น้ำซุปเขาทำนะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอ ฝากติดตาม ช่องหนุ่ยไลฟ์สไตล์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม มา ช่วงนี้ก็อยู่ในโหมดความเงียบ เพราะสถานการณ์โควิด ตอนนี้ชลบุรีเริ่มเป็นสีแดงเกือบทั่วพื้นที่แล้วมั้ง ทั้งอร่อยทั้ง ร้อนทั้งเผ็ด ลงตัวเป๊ะ เวลากินแล้วมีน้ำซุปซด ตอนกินข้าวมันเป็นอะไรที่แบบ ชอบมากเลย โอ้ย อร่อยอร่อย เยี่ยงจาน ต้องขอบอกว่าน้ำซุปเขาใช้ได้เลย ทำอร่อยดีหอมกระเทียมเจียวด้วย อันนี้ผมไม่ได้ปรุงอะไรเลยนะเนี่ย เครื่องปรุงไม่ได้ใส่เลย แค่น้ำซุปก็อร่อยแล้วเยี่ยม เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ กินหมดแล้วครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวไปลั่นอะไรไปทำอะไรเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันในคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม